ไปนำเลย
ครับ FC วันนี้เรามาเยี่ยมแปลงของป๋ามด
เออได้ เออป่ามด
ป๋ามดอยู่แถวแถวบ้านนี่แหละ
พับพา
พับพา
อ่า
ซอยชลประทาน
ซอยชลประทาน
หัวลังเขาเรียกตัวนี้หัวลัง
เออ
เห็นพี่ผอ.บอกว่าสมัยก่อนนี่การทูบ
ป่ามดก็คุยเก่ง
เป็นการทูบทั้งแปลง
การทูบทั้งแปลงเลยอ่ะ
ขออนุญาตป๋าเดินนิดนึง
เออ
ได้เลยเดินมากก็ได้
คุยกับป๋าได้ป๋าคุยเก่ง
<laughs> อันนี้ร่องรอยอะไรขาวๆ
ไอ้โปรแคลโปรแคล
มา อันนี้โปรแคปลองรอยโปรแคป
โปรแคป
แคป
เออแต่ฉีดโปรแคลไปแล้ว
เห็นว่าร้านที่เราซื้อมานี่มาพร้อมคนงานเลยเหรอ
ใช่
<laughs> นี่ร้านไหนดีแท้
ร้านพอเต้ย
<laughs> แล้วตอนนี้รัดอ่อนเต็มเลยนะ
ครับ
ตอนนี้ไม่รู้กล้องมองถึงข้างบนเปล่า แต่ว่าต้องเก็บแมลงแล้วเพราะแมลง
วันเสาร์นี่จัดการ
โอ้ย
วันเสาร์ป๋าจัดการนะ
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะ
ครับ พรุ่งนี้วันศุกร์
พรุ่งนี้ศุกร์ก็หนูก็ลืมไปแล้ว
ครับ
อย่างนี้แหละเกษียณแล้วก็จะหลงหลงลืมลืมหน่อยบางคนนะ
หลงหลงลืมลืมใช่ใช่
<laughs> สู้ป๋าไม่ได้
เออเราก็ใจร้อนอยากให้ทำไงแต่คนงานไม่ค่อยว่างโอ้ย
ครับ เดี๋ยวขอเดินตรงกลางๆนิดนึง
ถ้าไอซูว่างหนูให้ไอซูมาทำให้แล้ว
อันนี้มันอายุกี่ปีป๋าพวกเนี้ย
มัน8 ปีได้มั้ง
8 ปี
ครับ
ถ้า8 ปีก็ต้นก็สมบูรณ์นะถ้าพูดถึง8 ปีนะ
8 ปี
อืม
อ๋อแล้ว
ก็อยู่กับป๋าก็ใส่พักเดียวอะไร ใส่มั่วไปหมดนะ
เหรอ ที่มันเป็นไม้กวาดเพราะอะไรป๋า
ที่เป็นไม้กวาดน่าจะ ความแน่นของดินนะ
อ๋อ ตอนนี้ป๋าก็เลยระดมเรื่องดินก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่
เออวัด
คีเคอร์ก็ มาหมด
ก็พอก็แนะโปรแคลมั่งโปรแคป
วัด
โปรแคป
มั่งไอ
เออ
โปรแคล
ตัวน้ำขาวๆมั่งอะไรมั่งเราก็
นั่น
นั่นแหละคือโปรแคล
นั่นแหละ
ที่เอามาฉีดอ่ะ
ระดมเข้าไปเลย
ครับ
อ่า
แล้วระดมไปนานไหมใบถึงจะมานี่
ก็เป็นปีนะ
เฮ้ยยังไงที่เอามาใส่อ่ะเป็นเดือน
เป็นเดือนนะก็ไม่รู้
เออเป็นเดือน เอามาใส่แล้วช่วงนั้นฝนตกหนักไง
สวนเดียวกันหรือเปล่า
นะ
<laughs> อีกคนปีคนเดือน
<laughs>
เดี๋ยวปีก่อนก็เคยเอามาใส่แ
อ๋
อ่
ต่ปีเนี้ยเพิ่งเอามา
อ
า
ใส่ไง
อ๋อ
ใช่ใช่
เออเออ
คือเป็นลูกค้าประจำว่างั้นเถอะ
เออลูกค้าประจำใช่
อ๋อ
ใครอยากตามป๋ามดก็รวยเป็นสิบสิบล้านเลยนะ
ก็ นี่มะนงมะนาวอ่างสวยเห็นไหมป่ามดเนี่ย
สวยเลย
สวยหมดอ่ะ
สุดยอดจริงๆแต่ตอนนี้เขียวตึบตับแล้วนะ
อืม
เขียวแล้ว
อืม
แล้วก็แทงอ่อนแล้วนะ
ครับ
เหลือแต่ว่าทำไงอย่าให้แมลงมากินของเรา
ทุกต้นเลยอ่ะ
วัน
อ่า
ได้เลย
กล้องหันไปข้างหลังเห็นมันแทงอ่อนอยู่ข้างหลังเราไหม
นี่
ไปซูมดูใกล้ๆเพียงแต่ว่าคือใบก่อนมันเล็กมาก
อืมเล็ก
แล้วก็ก้านไม้กวาดเดิมเนาะ
ครับ ก็ทำท่าจะตายสองต้นนะ
ตัวไหนจะตายป่ะ
ทำท่าจะตายฟื้นอ่ะ
ต้นโน้น
ต้นไหนจะตายแล้วมันไม่ตาย
ต้นนี้จะ นี่
ต้นนี้ก็จะตายเหรอ
ครับ
โหถ้าใบแบบนี้ไม่น่าตายนะป่ะ
ต้นโน้นก็จะตาย
ไม่ตายแล้ว
ต้นนั้นก็จะตายอยู่เหรอ
ก็พอแนะนำเลยดีเลยไม่ตายแล้ว
อ๋อไหนไปดูต้นนู้นหน่อยที่มันจะตายท่าไหนอะป่ะ
ไอ้ไอ้ซูตกใจอ่ะป๋ามดบอกเอาอะไรขาวๆมาฉีดเนี่ย
<laughs>
มันเหม็นไก่ไก่มาตายหมามันล่า
อ๋อต้นนี้ที่ว่าจะตาย
ครับ
โอ้ข้างบนดูดิดูไม่ได้เลยข้างบน
ใช่
อันนั้นก้านไม้กวาดแท้
คือในความคิดป๋านะเราเป็นนักวิชาการเกษตร
ก้าน ครับ
คือเราเข้าใจว่าดินมันแน่น
อืม
เนื่องจากว่าลูกน้องที่เขาปลูก เป็นลูกน้องเก่าป๋าคือเป็นคนงาน
ครับ
แล้วเมื่อก่อนดินตรงนี้ดินถม แล้วเราถมโดยการใช้ดิน ชั้นสองหรือชั้นสามไม่ใช่หน้าดินใช่ไหม แล้วเรามาถมปลูกแล้วทีนี้การปลูกทุเรียนสมัยก่อนคือที่เสมอปุ๊บเราขุดหลุมลงไปแล้วก็ใส่ทุเรียนที่แกะจากถุง
อ๋อ ครับ
มันก็เลยป๋ามีความรู้สึกกันนะ
ครับ
คือไม่ใช่นักวิชาการของโปรแคล คือมีความรู้สึกว่าเหมือนจะแน่น
อ่า
พอจะแน่นแล้วก็ทำให้ใบอะไรมันเป็นก้านธูปไอ้นี่ความรู้สึกไม่ใช่พูดตามวิชาการ
ครับ ครับ อ่าอ่าอ่า
แต่หลังจากนั้นป๋าก็เอาขี้วัวมั่งเอาอะไรมั่งแล้วพอดีเจอกับผอเตย
อืม อืม
เขาก็มาแนะนำไอ้ขาวๆเนี่ยแหละ ไอ้โปรแคปโปรแคลอะไร
โปรแคลโปรแคล
โอ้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 
เนี่ยนะ ก็เลยใช้ฤดูกาลที่แล้ว
ครับ อ่า
ปีที่แล้ว
แล้วก็มาฤดูกาลนี้เนี่ย
ครับ
อ่า
ต้นมันก็ดีขึ้นเยอะ
อ๋อ
ใบนู้นก็เต็มหมดแล้ว
จากที่ป๋าว่ามันจะตายสักสองสามต้นที่ว่าเนี่ยนะมันก็ไม่ตาย
ก็หลายต้นละมันเป็นนั่นน่ะเป็นก้านธูปหมดทั้งแปลงนะ
มันจะตายหมดแหละมันจะตายหลายต้น
ไม่จะตายหมดเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยใส่ร้ายเขาหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่ร้ายเรื่องจริง
จริงๆมา เรื่องจริงเลยพอมาเห็นอีกทีนึงตกใจอ้าวเฮ้ย
มันเป็นก้านธูปทั้งแปลง คือนี่ป๋าก็ไม่ได้ทำธุรกิจเกษตรไงแต่
อ่าอ่า
เออ
งานอื่นป๋าเยอะ
อ๋อ
ก็เลยทำไปงั้นนะอย่างน้อยก็
โน่นโน่นหลักฐานเห็นไหม12-3-3โปรแคปโปรแคล
นึกว่าผอเตยมาขิงไงโอ้บอกสวนป๋ามดจะตายหมดแล้ว
อ่า
<laughs> ทำมารอบนี้ไม่ตายแล้ว
อันนี้เรื่องจริงคือมันจะมีรอยเห็นไหมเนี่ยหนูเห็นไหมเนี่ย มันจะมีรอยก้านธูปทุกต้นเลยนะ
ใช่ ทุกต้นเลย
อ่า
แต่ต้นข้างหน้าเราเนี่ยก้านหมดแล้วเหลือแต่ด้าม
จ้า คือเราไม่ใช่มาโดบกันใช่ไหมเราพูดเรื่องจริงไอ้ต้นนี้ก็ทำท่าจะเดี้ยงหมดแล้ว
<laughs> อ๋อ อืม
เรียบร้อยหมด
แต่ก็คือก็ตั้งหมายความว่าเราก็ดูแลกันมาตั้งแต่ปีก่อน
ใช่ใช่ดู
ไม่ใช่ว่าปุบปับจะสวยขนาดนี้นะป๋านะ
ใช่ใช่
อ่า
มันไม่วิเศษขนาดนั้นนะ
อันนี้เป็นปีที่สองอันนี้ปีที่สอง
เพราะว่า
อ๋อ
ผอเต้ยก็เป็นคนดูแลปุ๊บ
อ่า
แล้วป๋าก็ใช้วิทยายุทธของป๋าบ้างตามที่ป๋าเข้าใจนะ
ป๋าก็มีเทคนิคส่วนตัว
คือเขาก็มาเสริมให้อะไรอย่างเงี้ย
บรรเลงไป อืม แต่ตอนนี้ถือว่าเรามองไปนี่ก็คือรอดแล้วนะป๋า
ครับ
ถ้าใบแล้วก็กิ่งออกมาใหม่อย่างเงี้ยนะ
นี่สิงหาก็พฤศจิกาจะสวยกว่านี้มั้ง
อ๋อเพราะว่ามันเพิ่งแทงอ่อนมา
ใช่เดี๋ยวเจอ ยาฆ่าแมลงไปอีกชุดหนึ่งวันเสาร์นี้เนาะ
แล้วก็ RI9 กับ RI9 กับ
และพร้อมฮอร์โมนของบริษัท
Turbo Plant ฮอร์โมน
นี่
อะไร
ซานโฮ
ซาโนเนี่ย
ซานโฮนี่ไงฝาฉีดสองตัวข้างหลังเนี่ย
เนี่ย
อ่า
พอเต้ยก็ให้ใช้วันเสาร์นี่จะใช้
พร้อมคนฉีด หรือ
<laughs>
ป๋าเอามาเอง
คนฉีดป๋ามาแล้ววันนี้
ป๋ามาเอง
มาพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้
อ๋อคนฉีดมาแล้วนะ
มีคนฉีดมาเอง
แหมแล้วร้านนี้ดีซื้อยิปซัมแถมคนหวาน
<laughs> ป๋าไม่ได้แล้ว ป๋าเลยใช้บริการเนี่ย
อ่า ป๋าบอกว่าโอ้ยไม่เอาแล้วจะซื้อไปอ่ะไม่มีคนหวานบอกเอาไปซื้อไปหวานเลย
ป๋าเราขยับไปดูต้นไหนสักต้นหนึ่ง
ก็เรามีลูกน้องนำเข้าอะนะก็ลำบาก
กล้อง อ๋อลูกน้องนำเข้าอินเตอร์ป๋าเราอะ
ใช่
เรามีคนงานอินเตอร์งั้นเลย คือต้นเนี้ยดูมันรัดดีเนาะ
นี่ต้นนี้ก็ดีเนี่ยตอนนี้ในความรู้สึก
ต้นเนี้ยรัดดีอ๋อสองต้นเนี่ย
ใช่ที่จริงต้นนี้ก็เฉาต้นนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้น
โอ้อันนี้ใบมาก่อนเพื่อนดูแล้วเนี่ยกลางใหญ่เลยอะกลางกลางกลาง
ครับ ปีที่แล้วมันให้ผลผลิตน้อยไงต้นนี้แต่ตัวโน้นให้ผลผลิตเยอะ
อ๋อ มันเลยมาช้าหน่อยนะ
ครับ
จะโทรมๆนะ
ครับ
อ๋อ อันนี้ป๋าเน้นเอาปลูกขายหรือแจกกันเนี่ย
แจก
ก็
ดูทรงแล้ว
แจกก็คือได้เท่าไรก็เท่านั้น คือไม่รู้ธุรกิจมังคุดตั้งกี่ต้น3-4 ต้นก็
เออ
ให้ลูกน้องที่ทำทุเรียนมาเอาไป
อืม
คือไม่ได้เพื่อธุรกิจ
ครับ
คือทำธุรกิจเกษตรเนี่ยนะมันต้องสนใจจริงๆ
ต้องมีเวลาเนาะ
สนใจ ร้อนหน้าเห็นใจ
เห็นว่าแต่ก่อนผอวัดโป่งแรดอ่ะก็ตายกลางสวนเต็มเลย ไม่รู้คนไหน
ของใครก็ อ๋อเนี่ยพอเนี่ยนะ
จะเจอ
กว่าจะเจอกันนี่ตาย
จะเจอกันโอ้โห
ตายเยอะ
พอแกยัง สนใจวิชาการแล้วก็คือพร้อมที่จะรับ
อ่า
ไอ้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตใช่ไหมเขาก็ยังอุตส่าห์พาผมไปที่ขลุงที่อะไรไปดูใครต่อใครอะไรเงี้ย
อืมครับ อ่า อ๋อ
ไอ้ผมนี่มันนักเลงลูกทุ่งคือผมไม่ค่อย
เพราะ
คือแล้วแต่พอนำเสนอ
อ๋อ
พอว่าดีผมก็ดี
เออเคยพาเหี่ยมดไปทีนะ
ผมก็เหมือนปนัดดาเนี่ย
เหรอ อ๋อ
เขาว่าดีปนัดดาก็ว่าดีด้วย
เขาว่าดี
อืมอืม
นี่โดนผอเต้ยหนีไปรอบแล้วดิ
นี่ก็เหมือนกัน นี่พอเต้ยว่าดีป๋ามดก็ว่าดี
อ๋อ อย่าให้เผลอนะผอเต้ยหนีไปด้วย
<laughs> ผมไม่ค่อยมีเวลาตรงกันหรอกขามาหลงกันโอ้
อ๋อแต่ตอนนี้ก็สบายใจแล้วของป๋ามดนี่
อ่า
ก็คือเราปล่อยธรรมชาติใช่ไหมไม่ได้เอาสาร
ไม่ใช่ไม่เอาครับ
เนอะ
ไม่อะไม่เอา
พ่อเราก็เพิ่งฟื้นนะเนี่ย
ครับ คือผมว่านะไอ้ ถ้าคุณไปนำเสนอในความคิดผมนะ
ครับ
ดินจากที่มันเคยแน่นเนี่ย ให้มันร่วนเนี่ยผมว่ามันจะดีคือใช้ตัวไหนก็แล้วแต่ผมก็ไม่รู้บริษัทคุณใช่ไหม
อืม ครับ
ผมในนามนักวิชาการยางเนี่ยผมรู้จักกับ ไอ้เสี่ยเจ้าของบริษัทมารวยซึ่งมียางเป็นหมื่นหมื่นไร่
อืม
ซึ่งปลูกที่สระแก้วปรากฏว่ามันค้นหาหลัก คือค้นหาไม่เจอว่าทำไมยางเขาต้องตายกลับในหน้าฤดูกาลเมษา ผมในนามนักวิชาการยางนะก็ไปแก้เนื่องจากว่าดินสระแก้วอ่ะมันเป็นดินที่ผ่านการใช้มานาน
นาน
เราต้องใช้ดิฟอ่ะ ใช้ดิฟก็คือหมายถึงว่ารถไถที่มันมีผานเดียวหรือก่อนปลูกเราใช้แมคโครเล็ก
ครับ
จกเข้าไปอย่างนั้นนะ
อืม
แล้วก็จะมีไอ้ พวกปุ๋ยพวกคุณไปร่วมด้วย
อืม
มันก็ดีผมก็เลยแนะนำให้บริษัทมารวยซื้อขี้วัวมาเป็นร้อยร้อยตันนะแล้วก็มาใส่รองก้นหลุมเพราะขี้วัวเนี่ยในความรู้สึกผมมันไม่มีข้อมูลวิชาการ
ครับ
ผมคิดว่าดินที่มันเป็นทรายเนี่ยเมื่อเราใส่ขี้วัว มันก็จะเหนียวขึ้นมานิดนึง
จับ
ดินที่มันเหนียวพอเราใส่ขี้วัวมันจะร่วนลงไป นี่โดยประสบการณ์นะผมพูดแต่ผมไม่มีข้อมูลยืนยัน
ครับ ครับ
เพราะผมรับราชการมาตั้งแต่ปี 2528 เรื่องยาง
อืม
คือเรื่องยางอย่างเดียวผมไม่ได้เป็นเกษตรตำบลนี่นะถั่วเขียวผิวมันมันสำปะหลังกล้วยอ้อยอะไรไม่มีผมนี่ยางตลอด
ยางอย่างเดียว
จนเกษียณอายุอ่ะผมมีความเชื่อมั่นอย่างนี้นะแต่ผมไม่มีข้อมูลวิชาการที่ว่า
ครับ
ใส่ขี้วัวแล้วมันอย่างนั้นอย่างนั้น
ก็อันที่ป๋าพูดมาคือถูกทั้งดินทรายและดินเหนียว
ครับ
ถ้าได้อินทรีย์วัตถุเข้าไปเนี่ยจะทำให้เนื้อดินฟูส่วนดินทรายก็จะมีเนื้อในการจับกัน
ใช่ คือบริษัทหนูที่ผมบริโภคตามผอ.เต้ยเนี่ย
อ่า อืม
คือผมใส่ขี้วัวไปแล้ว บางกลุ่มเขาก็ว่าไม่ดีแต่ได้ไอ้โปรแคลอะไรโปรแคปของพวกคุณนี่ใช่ไหม
ครับครับ
อืม
ผมคิดว่าที่ผมลงเดินมาสวนเนี่ยดินมันจะรู้สึกร่วนขึ้น
อ๋อ
ที่ผมคิดว่านะ
เหมือนมันคูณสองเลยในการปรับปรุงดิน
เพราะ ต้นไม้เนี่ยพอดินร่วนที่เราเรียนเกษตรมานะ
ครับ
คือรากเขาก็จะชอนชัยไปได้ง่าย
อืม
ก็จะ
นี่โรคก็ไม่มีเลยนะเมื่อก่อนโอ้ เดี๋ยวก็ อะไรไอ้ที่ฉีดลำต้นน่ะนะ
copper มั่งฟอสอีทิล
<laughs> เยอะแยะมา
สารพัด
เมทา
สารพัดอ่ะ
เอาแล้วตั้งแต่ป๋าปรับปรุงดินก็ไม่เคย ดูแลไอ้ทายาป่วยเลยเหรอ
ไม่มีครับ
ยางนะ
ยิปซัมเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรก็ปรับสภาพดินอย่างนั้นแหละ
ยิปซัมก็คือ เนื้อมันจะเป็นแคลเซียมซัลเฟต
อ๋อ
ก็คือแคลเซียมบวกกำมะถัน
แล้วของผมใส่บ้างไหม
ก็นี่แหละใส่
ก็นี่แหละครับใส่เหมือนกัน
ก็ที่ซูใส่นี่ไงเออน้ำ
ไอ้
ของ
เนิ้มให้เรียบร้อย
โปรแคลอะไร
ใช่ใช่มันชื่อโปรแคป
และใส่หมด โปรแคปคือยิปซัมที่เขาเรียกกันไหน
อ๋อ
ก็หน้าที่เขาจะระเบิดดินด้วยป๋าเนื่องจากว่าเวลาเขาโดนน้ำเขาจะทำปฏิกิริยาแตกตัวลงสู่ชั้นใต้ดินไปเรื่อยค่อยๆมุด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 ดินลงไปส่วนโปรแคลที่เป็นน้ำตัวนั้นจะมีความด่างมันก็จะช่วยเขาเรียกว่า
ที่ใส่
buffer pH เราไม่ให้มันเป็นกรดนะ
ไอ้หนูก็จะถ่ายกระสอบไปเพื่อความยืนยันที่แน่นอน
เนี่ยทั้งกระสอบทั้ง
วาป๋าได้บริโภคจริง
กระส่อบกอง
อืม
แต่เดี๋ยวใบใหญ่ใบอะไรมาถ่าย ป๋าอยู่ไม่อยู่ก็ถ่ายไป
ใช่เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งออกมานะกำลังแทงสวยๆนะ
ใช่มันเพิ่งออกแต่พี่มดเก็บแมลงหน่อย
ครับ ได้วันเสาร์
<laughs> อย่าลืมนะสาวให้ทำสักที
<laughs> วันวันไม่เคยอยู่บ้านเลยหนู
เพราะตอนนี้มันออกเยอะไงเรากลัวแมลงมารุมมาตุ้มนะป๋านะ
ใช่มันออกเยอะอืม
มันงั้นต้องรออีกชุด
บอกว่าใช้ไอ้ ชื่อสามัญอะไรเดี๋ยวจะได้ไปซื้อ
อ๋อโอเมโทเอต
โอ้เมโทเอ
โอเมก้าป๋าเอา50%มันจะเหม็นเหม็นหน่อย
อ๋อ
อืม
บอกก็ว่า 50% เลย
มันอยู่ได้นาน
เดี๋ยววันนั้นน่ะซื้อมาให้แล้วนะพี่มดแล้วหมดหรือยัง
ก็ไม่รู้ก็ไม่เคย
ไหน
ไปดูเว้ย
ดู
เอาไปกองไว้ไหนล่ะ
ดูขวด
ก็น่าจะอยู่ในห้องเต็ม มีลูกคนหนึ่งก็มันไม่มาเป็นลูกทุ่งเลยมันยอมอยู่กรุงเทพ
ป๋าให้ไปดูหลักฐานหน่อยว่าป๋าใช้จริงนะในสวน
ถ่ายไปเลย
<laughs> เอ๊ะทำไมวงน้ำป๋าแคบๆนะ
ก็ ป๋าสับคัดเอาแป๊บเดียวนึกว่าไอ้ซูมันให้แล้วเมื่อวานก็เลย ไม่นาน
อ๋อมันออกมาไม่ข้างนอกดีไงป๋า
ครับที่จริงมันต้องอยู่ตามรัศมีทรงพุ่มใบอะนะ
มันต้องเกินมานิดนึงเพราะต้นเราใหญ่ละ
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวตอนมีลูกป๋าต้องดึงน้ำออกมาไกลๆ
ไม่มีละมีเหลือแต่กรรมฐาน
อ๋อครับ นี่หมด
มีแต่กรรมฐาน
ใช้จริงๆโฆษณาให้หนูหน่อย
โฆษณา
ดูได้เลย ดูห้อง
นี่ไส้ในอยู่นี่ FC นะอันนี้เป็นโปรแคลกับโปรแคปนะ คู่หูดูแลดินไหนอะ นะ
ไปซื้อโอเมมาเหรอ
โอเมโอเมก้านะ
ได้ไง
อุ้ย
หมดยัง
อันนี้หมดแล้วเหลือแต่ไส้ใน FC พับม้วนอุยตุยอยู่อ่ะนี่ก็เป็น สูตรของเราโปรแคลโปรแคปสิงห์ใหญ่ ทางดิน3ตัวนี้คือ3ทหารเสือ นะอันนี้ก็คือเป็นไฮไลท์ของเราเลยเรื่องดินเนี่ย3ตัวนี้จบทุกปัญหาดินเลยนะผมบอกให้ดินแน่งดินแข็งดินดานดินเปรี้ยวดินเป็นกรดดินเป็นด่างถ้าดินเป็นด่างถอดตัวนี้ออก2ตัวนี้กระหน่ำเข้าไปดินเป็นด่างนะครับถ้าดินเป็นกรด3ตัว3ทหารเสือกระหน่ำเข้าไป นะจะดินแน่นดินแข็งดินดานดินเปรี้ยวดินกรดดินด่างใช้ได้หมดนะครับ
สามสิงห์ค่ะ
3สิงห์นะฮะสิงห์ใหญ่ สิงห์แคลสิงห์แคป <laughs> ป๋าไปไหนแล้วล่ะ
ป๋าป๋า
ป๋าการันตีหายไปไหนแล้ว
ป๋ามานี่หน่อยป๋า
อ๋อ ป๋าเข้าห้องน้ำป๋ามีน้อยนาด้วยไง
มีทุกอย่าง
เออเขามีหมดแหละ
ไปเคยกินบริษัทขายเป็นเทน้ำเทท่า
ป๋าจะให้พรเอาถ่ายคลิปหน่อยเร็ว
ผมจบเกษตรมาแต่กำเนิดแล้วก็รับราชการจนปลดเกษียณใช้นี้ดีมาก
โอ้นี่ป๋ามดใช้เองนะ
เยี่ยม
ป๋ามดใช้เอง
ป๋ามดใช้เอง
โอ้ลงข่าวงานนี่
นะ
ดังเลย
นอกจากจะเชี่ยวชาญเรื่องยางแล้วนี่เริ่มเชี่ยวชาญเรื่องทุเรียนแล้วนะ
เดี๋ยวมีอีกแปลงหนึ่งแปลงเล็ก
เอาเดี๋ยวมาเยี่ยมป๋าใหม่นะ FC
ได้
แต่อย่าลืมเก็บแมลงให้นะป๋านะ
ได้จ้ะ
ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวเรามาเอง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ